สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการ ผู้ประเมินการขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะค่ะ ดิฉัน นางสาวพรทวี ธรรมว่อง วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการค่ะ ค่ะ ปัจจุบันนะคะ ได้จัดการเรียนการสอนประจำสาขาวิชาการโรงแรม สอนระดับชั้น ประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้ของผู้เรียนในรายวิชาบาร์และเครื่องดื่ม รหัสวิชา สามศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ขีดสองสามศูนย์สี่ ค่ะ ค่ะ ปัญหาที่ดิฉันพบในรายวิชาบาร์และเครื่องดื่มนี้ จะพบกับนักเรียนนักศึกษากลุ่มสายต่างสาขาค่ะ จะไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาที่จบมาจากมัธยมศึกษา หรือมาจากต่างสาขาที่ไม่ใช่สาขาวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวค่ะ สภาพปัญหาการเรียนรู้ จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาบาร์และเครื่องดื่ม ของปีการศึกษาที่ผ่านมา พบว่าผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำกว่าเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดกันหลายคน ในระหว่างการเรียนรู้ ครูผู้สอนได้มีการวัดและประเมินผล กิจกรรมการเรียนรู้ทั้งภาคเรียนค่ะ มีการวัดทักษะการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ในการผสมเครื่องดื่ม การฝึกปฏิบัติการผสมเครื่องดื่ม พบว่าผู้เรียนมีคะแนนการประเมิน ผลการปฏิบัติงานต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ จากการสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียน ขณะที่ปฏิบัติงานการผสมเครื่องดื่มนั้น ผู้เรียนยังขาดความมั่นใจ ยังมีความวิตกกังวล ในการฝึกปฏิบัติการผสมเครื่องดื่มค่ะ เนื่องจากนักศึกษาน่าจะไม่คุ้นเคยกับเครื่องมือและอุปกรณ์ในการผสมเครื่องดื่ม บางครั้งผู้เรียนก็ยังบอกชื่อเครื่องมือและอุปกรณ์ในการผสมเครื่องดื่มผิด การจับเครื่องมือและอุปกรณ์ในการผสมเครื่องดื่มจับผิดวิธีก็มีค่ะ ทำให้ขณะที่ผู้เรียนฝึกการปฏิบัติการผสมเครื่องดื่ม ใช้อุปกรณ์เครื่องมือในการผสมเครื่องดื่มผิดประเภทค่ะ จึงส่งผลให้การฝึกปฏิบัติการผสมเครื่องดื่มไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ และทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำกันหลายคนค่ะ จากที่ดิฉันได้เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การทำ e-portfolio สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกจัดให้ ดิฉันจึงมีแนวคิดที่อยากจะสร้างสื่อเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนในรูปแบบออนไลน์ ผ่านทาง Google Sites ค่ะ โดยการนำมาปรับประยุกต์ใช้ เพื่อเป็นสื่อเสริมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้เข้าไปศึกษาเพิ่มเติม และเรียนรู้ได้ตลอดเวลา ซึ่งโปรแกรม Google Sites นี้เป็นโปรแกรมที่ถูกพัฒนามาเพื่อสนับสนุนในการเรียนการสอน และยังเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอด สื่อการเรียนการสอนหรือบทเรียนออนไลน์ค่ะ เป็นการเชื่อมโยงเนื้อหาและแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เอาไว้ในโปรแกรมนี้ทำให้ผู้เรียนเข้าถึงข้อมูลนี้ได้ง่ายค่ะ การดำเนินงานตามประเด็นท้าทาย การดำเนินงานตามประเด็นท้าทาย มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ค่ะ ขั้นแรก ดิฉันได้ศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สาขาวิชาการโรงแรม วิชาบาร์และเครื่องดื่ม รหัสวิชา สามศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง ขีดสองสามศูนย์สี่ ค่ะ ขั้นที่สอง ดิฉันได้ทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยศึกษาจุดประสงค์การเรียนรู้ สมรรถนะรายวิชา และคำอธิบายรายวิชา วิชาบาร์และเครื่องดื่ม แล้วนำมากำหนดหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ภาระงาน และแบบทดสอบค่ะ ให้สอดคล้องและเหมาะสมกับผู้เรียนสาขาวิชาการโรงแรมค่ะ ขั้นตอนที่สาม สร้างสื่อเสริมการเรียนรู้ ตามหน่วยการเรียนรู้วิชาบาร์และเครื่องดื่มที่ได้กำหนดไว้ค่ะ ดิฉันได้กำหนดหน่วยการเรียนรู้ออกเป็นหกหน่วยด้วยกันค่ะ หน่วยที่หนึ่ง คุณสมบัติและจรรยาบรรณของพนักงานฝ่ายบริการเครื่องดื่มค่ะ หน่วยที่สอง ความรู้เกี่ยวกับเครื่องดื่ม หน่วยที่สาม อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการผสมเครื่องดื่ม หน่วยที่สี่ หลักและเทคนิคในการผสมเครื่องดื่มค่ะ หน่วยที่ห้า การผสมเครื่องดื่มค่ะ หน่วยที่หก การดำเนินงาน และการเตรียมการบริการเครื่องดื่มค่ะ ขั้นตอนที่สี่ นำสื่อเสริมการเรียนรู้ไปใช้กับผู้เรียน รายวิชาบาร์และเครื่องดื่ม ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับนักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาการโรงแรม ห้อง หนึ่งจุดสี่ สายต่างสาขาค่ะ มีนักศึกษาทั้งหมดจำนวน สิบสี่ คน ขั้นตอนที่ห้า ทำการวัดและประเมินผล เมื่อจบหลักสูตรรายวิชาบาร์และเครื่องดื่มค่ะ สำหรับการใช้สื่อเสริมการเรียนรู้รายวิชาบาร์และเครื่องดื่มผ่านทาง Google Sites หลังจากที่นักศึกษาสาขาวิชาการโรงแรม ห้อง หนึ่งจุดสี่ สายต่างสาขา ได้เข้าไปใช้สื่อเสริมการเรียนรู้รายวิชาบาร์และเครื่องดื่ม พบว่านักศึกษามีความกระตือรือร้น มีความมั่นใจ การปฏิบัติการผสมเครื่องดื่มมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ มีทักษะการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ในการผสมเครื่องดื่ม หยิบจับเครื่องมือและอุปกรณ์ในการผสมเครื่องดื่มได้ถูกวิธีค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ก็คือภาพและเสียงของนักศึกษาสาขาวิชาการโรงแรมที่ได้เข้าไปใช้สื่อเสริมการเรียนรู้รายวิชาบาร์และเครื่องดื่มค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิติวรดาทองสุขธนบูรณ์อยู่ห้อง หนึ่งจุดสี่ สาขาวิชาการโรงแรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก ในภาคเรียนนี้นะคะ หนูได้เรียนวิชาบาร์และเครื่องดื่มค่ะ หนูสามารถเข้าไปทบทวนบทเรียนได้ใน Google Site ทำให้หนูมีความรู้มากขึ้น ในเครื่องมืออุปกรณ์ และมั่นใจมากขึ้นเวลาออกมาทำเครื่องดื่มค่ะ ทำ
วันไหนที่หนูไม่เข้าใจนะคะ หรือไม่ทันเรียน หนูสามารถเปิดใน Google Site ดูวิชาบาร์และเครื่องดื่ม ทำให้หนูทบทวนได้ตลอดค่ะ
ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนแบ่งออกเป็นสองด้าน ด้านที่หนึ่ง เชิงปริมาณ นักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาการโรงแรม ห้อง หนึ่งจุดสี่ สายต่างสาขาจำนวน สิบสี่ คน ที่เรียนรายวิชาบาร์และเครื่องดื่ม รหัสวิชา สามศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง สองสามศูนย์สี่ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบกันทุกคนค่ะ ด้านที่สอง เชิงคุณภาพ นักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาการโรงแรม ห้อง หนึ่งจุดสี่ สายต่างสาขา จำนวนทั้งหมด สิบสี่ คน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และผ่านเกณฑ์ประเมินที่กำหนดค่ะ และสิ่งสำคัญที่ได้จากการทำสื่อเสริมการเรียนรู้รายวิชาบาร์และเครื่องดื่ม ผ่านทาง Google Site เป็นการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ เกิดทักษะในการปฏิบัติงาน และสามารถนำไปปฏิบัติใช้ในวิชาชีพ ด้านบาร์เทนเดอร์ได้ในอนาคตค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ